มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า ช่วงนี้มีข่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาบ่อยมาก ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธจะมีท่าทีที่ถูกต้องต่อสิ่งนี้อย่างไร คุณโยม หลักของสื่อมวลชนเขามีอยู่ว่า ข่าวร้ายลงฟรี ข่าวดีเสียตังค์ คือถ้ามีอะไรร้ายๆเกิดขึ้นแล้วแล้วก็ โอ้โห รีบลงพาดหัวหน้าหนึ่งเลย พระทั้งประเทศมีสามแสนกว่ารูปมีเรื่องอะไรที่ทำท่าจะไม่ค่อยดีขึ้นมาไม่กี่รูปละโอ้โหขึ้นหน้าหนึ่ง แต่พระอีก สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่ารูปทำเรื่องดีๆนะท่านบอกเออก็เป็นเรื่องปกติท่านทำดีก็ทำต่อไป นี่เราเห็นข่าวจากสื่อเนี่ยเราจะเห็นข่าวที่ไม่ค่อยดีทั้งนั้นเลยเนี่ยก็รู้สึกแย่ไปหมดแล้ว แต่ความจริงถ้าเกิดดูโดยภาพใหญ่จริงๆนะ พระพุทธศาสนาในปัจจุบันนี้เทียบกับสมัยต้นรัตนโกสินทร์หรือสมัยอยุธยาไปศึกษาประวัติศาสตร์ดูเนี่ยถือว่า เราไม่ได้ด้อยลงนะ ในบางแง่มุมเนี่ยอาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำไป เพียงแต่ว่าเราอาจจะคาดหวังอยากให้ดีหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ซึ่งเป็นปกติ พระเองก็ลูกชาวบ้านมาเก่านั่นแหละ บางทีบางรูปอาจจะเพิ่งบวชแค่ สามวัน ห้าวัน สามเดือน ห้าเดือนเนี่ย ปุบปับจะให้ดีเลยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ยังไม่ได้อย่างนั้น แต่ว่าโดยรวมโดยเฉลี่ยท่านดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย อย่างนี้ก็โอเคแล้ว เพราะฉะนั้น เริ่มต้นที่ตัวของเราคือว่า มองคณะสงฆ์มองพระพุทธศาสนาด้วยความเข้าใจ ประการนี้สำคัญ หนึ่ง มองด้วยความเข้าใจ แล้วก็ดูซิว่าเราจะมาช่วยเสริมภาพลักษณ์พระพุทธศาสนาได้อย่างไร เช่น วันอาทิตย์วันพระเราเข้าวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ มีวันสำคัญทางศาสนาเราเข้าวัดเดี๋ยวไปเวียนเทียนบ้าง ทำกิจกรรมศาสนาบ้าง ให้ทุกคนรู้สึกว่า โอ้ พระพุทธศาสนากำลังเจริญขึ้น มีคนศึกษาธรรมะเข้าวัดเยอะแยะเลย นี้เราก็มีส่วนช่วยในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เจริญพร